สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของ iPhone 12 นะครับ iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่ายังน่าซื้อมากๆนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบใหม่ด้วย ก็คือจอจะดีกว่าทางด้าน iPhone สิบเอ็ด อยู่พอสมควรนะครับ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นสำหรับท่านที่กำลังอยากจะลองใช้ iPhone นะครับ หรือว่ากำลังสนใจ iPhone 12 แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อคลิปวันนี้ผมสรุปรายละเอียดของ iPhone 12 มาให้ทั้งหมดบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับท่านที่กำลังจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับสำหรับ iPhone 12 นั้นในเรื่องของการใช้งานหรือว่าสเปคโดยรวมทั่วไปนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าหายห่วงนะครับถ้าเราจะซื้อมาเล่นเกมนะครับถ่ายรูปดูหนัง หรือว่าใช้งานต่างๆทั่วไป iPhone รุ่นนี้ยังไปต่อได้อีกยาวๆนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างคุ้มสำหรับ iPhone 12 ในเรื่องของราคานั้นก็มีการปรับลดราคาลงเรื่อยๆนะครับทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตซึ่งจะน่าสนใจมากน้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม มีราคาจากหลายร้านมาให้ได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันก็ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ เป็นร้าน LazMall ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ช่วงนี้ Lazada ยังมีโปร Payday นะครับลดราคาในช่วงสิ้นเดือนของทุกเดือน ซึ่งก็ลดราคามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ยาวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ มีคูปองส่วนลดต่างๆมากมาย คูปองส่งฟรีนะครับ ยังไงแล้วลองกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับสำหรับ iPhone 12 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับสำหรับ หกสิบสี่ ตอนนี้ก็หาซื้อได้ยากนะครับ ถ้ามีราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์จากราคาปกติ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ลดราคาเหลือเพียง สองหมื่ มื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินถ้าเราสนใจจะซื้อนะครับก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางก็ได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับเขาให้ผ่อนสูงสุดถึงสิบเดือนดอกเบี้ยไม่ต้องเสียผ่อนเพียงเดือนละ สองพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับท่านที่อยากจะผ่อนกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เช่นเดียวกันสำหรับสีตอนนี้มีเหลือสามสีนะครับเป็นสีขาวสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวมิ้นท์ก็สวยทุกสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายในสิบห้าวันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่งปีดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับก็จะมีหน้าร้านหรือว่ามีเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับร้านนี้ก็เป็นของแท้เช่นเดียวกันสำหรับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมดหกสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายในสิบห้าวันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 12 ร้านนี้เป็นเครื่องไทยนะครับประกันเป็นประกันร้านมีให้หนึ่งปีเหมือนกันจากราคาปกติ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับท่านที่อยากจะได้ราคาถูกก็สามารถสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้สำหรับการใช้งานใช้งานได้ทั่วไปเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันในเรื่องของประกันเท่านั้นสำหรับสีก็มีให้เลือกทั้งหมดห้าสีความจุมีสองความจุนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายในเจ็ดวันนะครับแล้วก็มีประกันให้หนึ่งปีนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป Lazada นะครับในช่วงส่งท้ายเดือนตุลาคมท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับ iPhone 12 ร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับมาขายผ่านทางร้าน Shopee Mall ของ Shopee นะครับ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือนหรือว่า สี่ ปีเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หกร้อยสาม บาทต่อเดือนเท่านั้นแล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Shopee ร้านนี้ iPhone 12 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยขายโดยทางร้าน iStudio นะครับจากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายร้านนี้ก็ราคาถูกนะครับสำหรับ iPhone 12 ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยประกันเป็นประกันร้านนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับผ่อนเดือนละประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้ส่วนราคาจาก Banana ไอ ที นะครับตอนนี้ก็มีโปรลดราคาพิเศษส่งท้ายเดือนเช่นเดียวกันสำหรับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ สองห หมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง สองหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับท่านที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Banana ไอ ที นะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เลยตอนนี้มีสินค้าครบทุกสีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับเป็นร้านจาก Studio เซเว่น นะครับซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านแล้วก็มีสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ได้ด้วยนะครับ iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ จากราคาปกติ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สองหมื่นแปดร้อย บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถผ่อนได้เลยนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือนก็ผ่อนเดือนละประมาณ สองพันแปดสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Studio เซเว่น หรือว่าจะไปสอบถามที่หน้าร้านโดยตรงก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรสำหรับ iPhone 12 ล่าสุดในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 12 มาใช้งานก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับตอนนี้มีเหลือสองค่ายมือถือเท่านั้นก็คือเป็นของ True แล้วก็ ดี แท็ก นะครับสำหรับ เอ ไอ เอส ตอนนี้ iPhone 12 สินค้าหมดชั่วคราวนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย ดี แท็ก iPhone 12 ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับโปรโมชั่นลดราคาพิเศษส่งท้ายเดือนซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ซึ่งไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับถ้าย้ายค่ายลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย เท่านั้นสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจรายเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมดสามแพ็กเกจแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับนี่เป็นโปรสำหรับลูกค้าที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับรวมไปถึงลูกค้า ดี แท็ก ที่อายุการใช้งาน สาม เดือนขึ้นไปก็สามารถซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย แต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 12 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะครับมีให้เลือกสามสีก็คือสีม่วงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับสั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนก็มีให้เราเลือกหลายแบบเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เมื่อท่านเป็นลูกค้าของ True นะครับแล้วมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เหมือนกันนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ บาทแต่ว่าโปรนี้สัญญาหกเดือนส่วนคนที่อยากจะซื้อราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ก็คือมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับแต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทสัญญา สิบสอง เดือนเหมือนกันนี่เป็นรายละเอียดของโปรสำหรับลูกค้าของ True นะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ส่วนลูกค้าใหม่นะครับสำหรับท่านใดที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่กับ True นะครับก็ซื้อได้ที่ราคา หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เหมือนกัน เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปรแปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หมื่นห้าพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนะครับแล้วก็โปรห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้น สัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือนทุกโปรนะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา หมื่นสี่พันสองร้อย เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปรแปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หมื่นห้าพันสี่ร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท แล้วก็โปรห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หมื่นหกพันหกร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดล่าสุดเลยนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 12 คลิปนี้ผมสรุปทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ